สร้างบ้านคนเดียวคลิปที่ 38 วันจันทร์ที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ก่อด้วยการหล่อ บล็อกซีเมนต์บล็อกคอนกรีต ผนังด้านหน้า และด้านข้าง เรือนจันทร์หรือบ้านสวนจันทร์ เสร็จไป2 ตอน กำลังจะเริ่มตอนที่3เทคาน พื้นฐาน เตรียมรองรับ ผนัง บล็อก คอนกรีตดังกล่าวนั้น มาถึง ด้านหลังของ เรือนจันทร์หรือบ้านสวนจันทร์ที่กำลัง ก่อสร้าง เลย ถือโอกาส ปรารภ การลงแดง <laughs> ของตนเอง ที่ เสพติดการรอนแรมไปมาทั่วแผ่นดินไทย พอไม่ได้รอนแรม จิตใจก็โหยหานั่นอย่างหนึ่ง กับปรารภว่า ผู้จัดการบริษัทสำนักพิมพ์ เคยเอางานมา นั่งคุยในแคมป์ หลายครั้งแล้ว เห็นความ ลำบาก ที่มันคับแคบ นั่นอย่างหนึ่ง กับอีกอย่างหนึ่งก็ ปรารภ ด้วยความรักและรอคอย ญาติมิตรศิษยานุศิษย์ หรือกระทั่งสาธุชนคนดีคนมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ ที่อาจจะแวะเวียน มาเยี่ยม ตลอดจนถึง บางคนอาจจะมาค้างแรม ยังไม่มีห้องรับแขกหรือห้องรับรอง ไว้ให้ ผู้มาเยี่ยมเยือน ได้ นั่งคุยสบายๆ กระทั่ง กางเต็นท์ ค้างแรมได้ ก็เห็นบริเวณตรงที่ ในผังการก่อสร้าง จะเป็นบันไดขึ้น ชั้นที่สอง จะเป็นสถานี ประปา และโซลาร์เซลล์ ไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ ตรงนี้ ยังจะเป็นที่ว่าง คือจะต้องรอไปอย่างน้อย 2-3 ปี จนกว่าโครงสร้างชั้นล่าง และ พื้นชั้นที่สอง จะเสร็จ เสียก่อนจึงจะ ได้เริ่ม ก่อสร้าง บันไดหรือทางขึ้นชั้นบนตรงนี้ ก็ เลยพร้อมกับการ เทคาน เตรียมฐานเอาไว้รองรับ ผนัง ตอนต่อไปก็ ถือโอกาสนี้มาเรียง เศษกระเบื้อง ทำเป็น แท่น สำหรับ ไว้ใช้เป็น ห้องรับแขกหรือ ลานรับรอง ผู้ที่จะ แวะเวียนมาหา ที่สำคัญก็เพื่อตัวเองนั่นแหละ จะได้เอา เต็นท์ มากาง รับลมชมวิว ทิวทัศน์ทุ่งนาตรงนี้ ลด การลงแดงที่เสพติดการรอนแรม ลงมาบ้าง ไม่อย่างนั้น จิตใจมันก็จะยังรู้สึก เหมือน ถูกขังอยู่ในคอกคล้ายกับคนติดคุก นี่เป็น ความรู้สึกส่วนตัว มีลูกศิษย์บางคน ทักว่า เหมือนอาจารย์จะทำอะไร ไม่คิดถึงตัวเองเลย เอาแต่คอยกังวล ถึงคนอื่น คิดถึงแต่คนที่ ตนเองรักแต่ว่าไม่เคยคำนึงว่า คนคนนั้นเขาจะรักตนหรือเปล่า ซึ่งคำทักท้วงอย่างนั้นก็เข้าใจ แต่จริงๆแล้ว มันไม่ได้ขนาดนั้นหรอก ครูเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่ง ก็เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปนั่นแหละ คือ กิจกรรมส่วนใหญ่ในชีวิตมันก็คิดถึงตัวเองก่อนใครอยู่แล้ว แม้จะรักจันสุดหัวใจ รักนั้น เท่ากับระยะทางที่รอนแรมไป แต่ สุดท้าย คนที่นายตะวันรักมากกว่าจันกว่านั้นมันก็คือตัวของนายตะวันเองนั่นแหละ มันไม่ได้มีอะไรแปลกไปกว่าคนอื่น อย่างที่มาอยู่สวนจันทร์ ทำโครงการสร้างบ้านคนเดียวสาธิตชีวิตธรรมชาติ นอกจาก ตั้งใจที่จะให้เป็นของขวัญ แก่จันทร์อันเป็นสุดที่รักแล้ว ส่วนหนึ่งมันก็เพื่อ ตัวเองนั่นแหละ <laughs> อย่างที่กล่าวแล้วว่า ขอแค่ได้ทำเอาไว้ก็จะได้ตายตาหลับนั่นอย่างหนึ่ง กับอีกอย่างหนึ่งในชั้นที่ลึกซึ้งที่คนทั่วไป ไม่อาจรู้ ถ้าไม่เล่าให้ฟังวันนี้ก็จะเล่าให้ฟัง ที่จริงการกลับมาอยู่สวนจันทร์ มันก็ไม่ได้ต่างกันกับการที่ รอนแรมไป นอนตามป่าช้าศาลาเมนแต่อย่างใด คือในทางจิตใจของนายตะวันนั้น ที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกัน แต่คนส่วนใหญ่ ไม่มีใครรู้เท่านั้น ที่ว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันก็คือ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า กิจกรรมทั้งชีวิตของ ครูโบราณอาจารย์ผู้น้อง หลวงแอแลขุนแอแลท้าวแอแล ลูกชายหล่าของสังปู่โปรยสังย่านาดีคนนี้ มันมีส่วนลึกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ การที่จะเอาชนะใจตัวเอง หรือการเรียนรู้จิตใจของตนเอง เป็นหลักสำคัญ ดังนั้น ทุกอย่าง มันมักจะมาจบลง ตรงการเรียนรู้ใจตัวเอง อย่างเมื่อครั้ง สอบ ปริญญาธรรม9ประโยคได้แล้ว จบปริยัติแล้ว ตัดสินใจ ออกไปเดินป่าอย่างที่ คนทั่วไปเรียกว่าเดินธุดงค์รุกขมูลนั้น มันก็แค่ ต้องการที่จะไปเอาชนะใจตัวเอง คือตอนนั้นถ้าพูดให้เห็น หรือให้เข้าใจกันง่ายๆในคนทั่วไปก็คือ แม้บวชเป็นเณรเป็นพระ มา ตั้ง10 กว่าปี แต่ความกลัวผีมันยังไม่หาย ก็เลยคิดในใจว่า เอ๊ะเรา จะมัวแต่กลัวผีอยู่อย่างนี้ มันน่าอาย บวชเป็นพระมาก็ตั้งนาน เรียนบาลีก็ จบ ตั้ง9 ประโยคเป็นปริญญาเอกอุตตมะ ที่คนทั่วไปเขายกย่องว่าเป็นผู้ รู้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าดีที่สุด แต่มันกำลังจะเข้า ทำนองความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด คือแม้รู้มากขนาดนั้นแต่มันยังกลัวผี ดังนั้น การตัดสินใจออกไปเดินป่า เดินธุดงค์รุกขมูล มันก็คือ การไปดูใจตัวเองหรือไปเอาชนะความกลัวผีนั่นแหละ ทีนี้ ความกลัวผีมันก็ได้หายไป หรืออย่างน้อยก็ เอาชนะได้ในคราวนั้น โดย อุบายที่มันง่ายๆหรือมันได้โดยบังเอิญ คือ มันเลิกกลัวผีหลังจากกลัวเสือ คือพอมีเสือมาให้กลัวแทน ตอนที่เดินธุดงค์ผ่านป่าห้วยขาแข้ง ทุ่งใหญ่นเรศวร ตอนนั้นมันกลัวเสือ มันก็เลยลืมกลัวผีแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ความกลัวผีมันก็หายไปจากใจจนกระทั่งถึงบัดนี้ ไม่ว่าจะไป ที่ไหนมันก็ไม่กลัวผี จะไปนอนตามป่าช้าศาลาเมน มันก็ ไม่คิดถึงเรื่องผีอีก คือ หรือจะพูดว่ามันชินไป หรือมัน ไม่ได้เอามาใส่ใจก็เลยไม่กลัวผี นั่นก็เป็นนั้นว่าในตอนนั้นก็เอาชนะความกลัวผีได้ไปแล้ว แต่ทีนี้ วกกลับมาพูดถึงเรื่องการมาอยู่สวนจันทร์นี่มันมาเกี่ยวข้องกับการเอาชนะใจตัวเองอย่างไร สำหรับเกตสำหรับจันทร์สำหรับนัน ซึ่ง ชอบถามถึงพี่จันทร์อยู่เสมอนั้นก็จะรู้ใจของนายตะวันดี ว่า มันมีปัญหาในใจของนายตะวันอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือไม่สามารถที่จะ มาค้างหรือว่ามาอยู่ที่บ้านคลองพระอุดม หรือแม้แต่จะมาผ่านสวนจันทร์คือสถานที่ตรงนี้ ได้นาน เพราะเดี๋ยวจะพลานน้ำตาไหล ใจมันจะปวดร้าว มันจะคิดถึงจันทร์ ยิ่งตอนนั้น ไม่มีช่องทางที่จะให้ ได้ทราบข่าวหรือรู้ข่าวจันทร์เสียด้วยซ้ำ ดังนั้น การออกไปเดินทางรอนแรมทั่วแผ่นดินไทยที่ใครอาจจะไม่รู้ ว่ามันก็เป็นเรื่องของ ความขี้แพ้อย่างหนึ่งของนายตะวันด้วย <laughs> คือนอกจากความคิด ที่ต้องการที่จะไป เรียนรู้ หรือไปดูให้เห็นด้วยตา ไปฟังให้ได้ยินด้วยหู นั้นแล้ว มันก็ยังมีเรื่องความขี้แพ้ ในใจของนายตะวันเองอยู่ด้วย ก็คือแพ้ใจ ไม่สามารถที่จะอยู่บ้านตัวเองไม่สามารถที่จะ มาอยู่ ใกล้ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับจันได้อีก ตั้งแต่วันที่ จันพลัดพรากไป นั่นแหละคือความพ่ายแพ้แก่ใจตัวเอง เพราะฉะนั้นการออกไปเดินทางรอนแรมทั่วแผ่นดินไทย แม้อย่างหนึ่งไปเอาชนะ ใจตัวเองด้านหนึ่งแต่มันก็มีความพ่ายแพ้ใจตัวเองอยู่อีกด้านหนึ่ง ก็คือด้านที่ มันยังไม่สามารถที่จะ มา อยู่บ้านคลองพระอุดมซึ่งเป็นบ้านของตัวเอง แม้ตอนหลังจะ ขายให้หลานไปแล้วแต่หลานก็ยัง เรียกว่าเป็นบ้านของลุงมหาอยู่เหมือนเดิมนั่น กับสวนจันทร์ที่ ได้ ซื้อเอาไว้ ด้วย รายได้ที่ ตนเองกับจันช่วยกันหามา ซื้อไว้ในตอนนั้น พอมาเห็นทีไรมันก็จะ เกิด ความทุกข์ทรมานใจ ในช่วงปีพ.ศ. 2557 ก็เคยพยายามมา ตั้งแคมป์ใกล้ๆตรงนี้อยู่เหมือนกัน นั่นก็คืออาการเดียวกันก็คือการพยายามที่จะ กลับมาเพื่อจะเผชิญความจริงและเอาชนะใจตัวเอง แต่มันก็ยัง ไม่สนิท คือจิตมันก็ยังปวดร้าวทุกข์ทรมาน ด้วยการคิดถึงจันทร์อยู่อย่างนั้น จนเมื่อ ปีกลาย หรือ เกือบจะ2 ปีได้แล้วนี้ คือปีกลายกว่าๆก่อนปีกลายนิดหน่อยคือก่อนปีพ.ศ.
2563อ๋อก็คือปีกลายนั่นแหละ ในช่วง ก่อนที่จะถึง วันชมไพร ของปีที่แล้ว เด็ดขาดทิพาทีสิทธิรัก ได้ ส่ง ลิงก์ ช่อง YouTube ของน้องจันมาให้อาจารย์ ได้รับรู้ตั้งแต่นั้นมาก็ นายตะวันก็มีช่องทาง ได้ติดตามข่าวสารของจัน ทุกวัน <laughs> ทุกคืน คือไม่มีวันไหนหรือคืนไหนที่ไม่ ตามดูจันอีก ตั้งแต่นั้นก็ ความปวดร้าวเรื่องของจันก็ค่อยๆจางลง ความสุขความรู้สึก หมดกังวลมันก็ มีมากขึ้น ก็เลยเห็นเป็นโอกาสว่า น่าจะ กลับมาเอาชนะใจตัวเอง ได้แล้วเพราะตอนนี้ อย่างน้อยที่สุด พอติดตามดู ช่อง YouTube ของจัน เห็นวิถีชีวิตของจันเห็นครอบครัวใหม่ของจัน เห็นสามีที่ธรรมดา ของ ผู้ชายทั่วไปก็ย่อมรู้สึก อิจฉาเขาว่าทำไมคนคนนั้นไม่ใช่เราอย่างนี้มันก็เป็นธรรมดา นายตะวันเองก็ไม่ได้ต่างจากคนอื่น แต่พอคิด ในมุมใหม่ว่า ผู้ชายคนนั้นซึ่งเป็นสามีใหม่ของจันคือผู้มีอุปการะคุณแก่เรา เพราะถ้าไม่มีเขาเราจะทุกข์ใจมากกว่านี้ มันก็แทนที่จะไปอิจฉาเขามันก็กลับรำลึกถึงคุณของเขา แล้วก็เกิดความรักขึ้นมาได้ เป็นมิตรอย่างแท้จริงขึ้นมาได้ ดังนั้นก็เลย มั่นใจได้ว่าตอนนี้จิตของนายตะวันไม่ได้ มีความรู้สึก ตะขิดตะขวางใจกับสามีใหม่ของจันเลยนะ ยิ่ง ลูกสาวอันเป็นสุดที่รักของจันนั้นอันนั้น นอกจากไม่มีอคติใดๆก็ยิ่งมีความเมตตาเสมือนหนึ่งว่า เป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกของพ่อเป็นหลานของตาอีกคนหนึ่ง เลยทีเดียว นั่นก็ เป็นการเอาชนะใจตัวเองได้โดยผ่านข่าวสารข้อมูล มาระยะหนึ่งแล้ว พอมาถึงตอนนี้การกลับมา สวนจันทร์ ก็มีเรื่องของการมาเอาใจ ชนะใจตัวเอง อยู่ด้วย นั่นก็คือการมา คอยสำรวจตรวจตาจิตของตนเองว่า เมื่อมาอยู่ ใกล้ชิด คือมาทำให้ ได้ระลึกถึงจันทร์อยู่ทุกวันทุกคืนอย่างนี้ จิต ยังเป็นทุกข์ทรมานอยู่หรือไม่หรือว่าจางคลายหายไป ได้มากแล้วซึ่ง ก็เริ่มเอาชนะได้เป็นลำดับลำดับมา นี่ก็เลยเป็นนั้นว่าการมาอยู่สวนจันทร์ คือมาพัฒนาสวนจันทร์ปลูกไม้สูงค่าเอาไว้ให้จันทร์หรือมาแถมด้วยโครงการสร้างบ้านคนเดียวเพื่อจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเอาไว้ให้จันทร์นี้ มันก็ จึงไม่ใช่เป็นการทำให้จันทร์ เป็นสำคัญที่สุดด้วยซ้ำไป ที่แท้มันก็ เป็นการทำเพื่อเอาชนะใจตัวเองหรือตอบสนองใจตัวเอง อย่างหนึ่งนั่นแหละดังนั้นก็อยากจะ เล่าหรือบอกญาติมิตรศิษยานุศิษย์ ที่ยังไม่เข้าใจว่าอย่าไปมองอะไรว่า ครูอาจารย์ของตนนั้นเป็นคนแปลกประหลาดกว่าใครทั้งหลายที่แท้ก็เหมือนกับคนทั่วไปนั่นแหละ การกลับมาอยู่สวนจันทร์ มันก็แค่ เป็นอีกวิธีหนึ่งหรือบททดสอบจิตอย่างหนึ่งของ นายตะวันด้วยซึ่งมันคืองานหลักคือหน้าที่หลักของชีวิต คือการที่จะต้องเอาชนะจิตของตนเองดับความทุกข์ ของตนเองให้ได้สิ้นเชิงก่อนที่จะสิ้นชีวิตไปก็เท่านั้นเองครับ